พี่น้องครับเห็ดอยู่ตลาดสดอำเภอราษีไศลจังหวัดศรีสะเกษช่วงนี้เห็ดกำลังออกหลายแม่ค้าเพิ่นบอกว่าเบิดกระตานี่50เพิ่นว่าอีหลีบ่แม่ค้า
อีหลี
นี่แม่กระตาหนึงนี่แม่คือสิได้หลายแท้50 บาทตัวนี้ได้กระตานี่จักบาทเนี่ย
60
โอ้มันหลายขึ้นมากกว่ากันมันเกือบเต็มเนาะโอ้สรุปแล้วกระตานี่นี่60 บาท กระตานี่นี่50 บาทสองอันนี่คุ้มค่าเลยเนาะโอ้
เพิ่นให้100
นั่นเห็นบ่นั่นแม่นอีหลีโอ้บรรยากาศมื้อนี้เฮ็ดออกหลายครับพี่น้องครับตลาดสดอำเภอราษีไศลจังหวัดศรีสะเกษเฮามาเด้อพี่น้องเอ้ยอื้อหือสะออนเห็ดน้ำเพิ่นนี่ปลา
จะมีทุกวัน
บ่นี่ปลานี่แห้งสะออนคักนี่ปลาเนื้ออ่อนหรือว่าปลาเสื่อมมันเดียวกันบ่ครับเนี่ย
แม่นจ้ะ
อันเดียวกันนี่บ่ไอ้พ่วงละ100บ่ครับเนี่ย
สามพวงร้อย
มันมีสามพ่วงติดกันแมันบ่
จ้า
มันมีอยู่ในกันสามพ่วงนะครับพี่น้องครับนี่ปลารดก็งามๆเลยโอ้ยช่วงนี้เป็นช่วงเห็ดออกเด้อครับพี่น้องครับช่วงนี้เบิ่งปลาลดก็หลายครับพี่น้องครับช่วงนี้โอ้ปลาลดหลายแห้งครับช่วงที่เห็ดนี่แห้งคักเห็ดมาจากป่าบ้านหวานตำบลหวานค่ำเห็ดมาจากป่าหม่องดงเมืองเก่าเนี่ยแหละครับพี่น้องครับเมืองโบราณเด้อครับพี่น้องเอาเบิ่งเอาครับพี่น้องครับป่ามื้อนี้บรรยากาศค่อนข้างที่สิคึกคักเด้อครับพี่น้องครับมื้อนี้นี่ครับเบิ่งเอาครับบรรยากาศคึกคักนะครับมื้อนี้ ตลาดสดอำเภอราษีไศลจังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้องครับมาเด้อครับพี่น้องครับมาเที่ยวตลาดมาอุดหนุนพ่อแม่พี่น้องชาวตลาด Rasisalai บ้านเฮาครับพี่น้องครับโอ้บรรยากาศคึกคักแห้งครับพี่น้องครับ
ไม่ใช่หมูไปเก็บ
<laughs> โอ้ยเห็ดตลาดสดอำเภอ Rasisalai จังหวัดศรีสะเกษนะครับพี่น้องครับงามๆเลยครับพี่น้องครับนี่งามๆเลยส่วนแม่ค้าเจ้าเก่ามาแต่ทั้งพุ่นล่ะทั้งรัตนบุรีคือเก่าพุ่นล่ะเพิ่นยิ้มอยู่พุ่นมาเด้อพี่น้องเด้อครับเห็ดงามๆเลยครับมื้อนี้สุดยอดสุดยอด
สีเขียวที่รัตนะ
พอแม่ค้า Rasisalai เฮาแต่ว่าไปขายอยู่รัตนาซื่อๆบ่โอ้แม่ค้าราศีนี่ไปไกลตัวท่านเนี่ย
มีหยังดอกค่ะปลอดภัยไร้สาร
ปลอดภัยไร้สารแน่นอนบอกเมาเนาะนี่เนาะจานละ 10 บาทนะครับพี่น้องครับบอกเมาจานละ 10 บาท บรรยากาศริมทางนะครับของ ตลาดสดอำเภอราษีไศลจังหวัดศรีสะเกษเรานะครับ นี่เป็นบรรยากาศ ปลาซิวอ่าวใหญ่พี่น้องตัวบักใหญ่เลยจานละจักบาทครับปลาซิวอ่าวนี่
จานละ50
จานละ50 บาทปลาซิวแม่น้ำมูลนี่บ่ครับเนี่ย
แม่นค่ะ
โอ้ปลาซิวแม่น้ำมูลเลยนะครับ พี่น้องครับคุณ เป็นบรรยากาศได้ครับพี่น้องขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามครับขอบคุณครับสวัสดีครับ